ขอบพระคุณนะคะ อีกประมาณ1 นาทีจะ2 ชั่วโมงนะคะ แล้วเราเผื่อสัก2-3 นาทีเนาะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอให้ไม่ไอเถอะนะ2-3 นาทีทีหลังนี่ขอให้ไม่ไอ ไม่เปิดพัดลมก็ร้อน แต่ถ้าออกมาอยู่ข้างนอกนี่มัน เน็ตมันเหมือนจะไม่ค่อยถึง เน็ตมันจะไม่อันนี้ นี่2 ชั่วโมงแล้วนะคะ อีกสัก3 นาทีเนาะ ขอบพระคุณนะคะ เพราะมันจะได้ประมาณ20ไลค์เท่านี้แหละ จะ4 ชั่วโมงก็ได้20ไลค์เท่านี้แหละนะคะ แต่ถ้าเรามีเพื่อนเป็นพันมันน่าจะได้อยู่40-50ไลค์ ค่อยๆเป็นค่อยไปนะคะ เพื่อน เพื่อนก็เพิ่มขึ้นทุกวันค่ะ ชั่วโมงมันก็เพิ่มให้นะคะ เพิ่มวันละ20อะไรนี่แหละ20 30อะไรมันก็ประมาณนี้นะคะ เหมือนเมื่อก่อน ได้500ได้500กว่าละ น่าจะเกือบ600แล้วมั้ง แต่พอดีไม่ได้ไลฟ์เนาะไม่ได้ไลฟ์หลายวัน ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ดูแดดจัดเลยนะคะ แดดจัดเลย ขยับมันหน่อย ขยับมันหน่อย ลืมนะคะ ลืมทำ